สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการบ้านโหราศาสตร์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคกับผมทิศวัฒน์พัตรานนท์ครับคุณผู้ชมครับเราจะพบกันทุกเย็นวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับและวันนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับทุกค่ำวันเสาร์ของทุกเสาร์นั่นเองเราจะพบกับอาจารย์มงคลมงคลประพฤติอาจารย์ที่เรียกว่าใจดีจริงๆนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวการตั้งน้ำการตั้งน้ำหลายคนก็บอกว่าน้ำเปรียบเสมือนเงินแต่การตั้งน้ำคุณผู้ชมรู้ไหมว่ามีทั้งดีและไม่ดีมีผลเสียส่งเรื่องราวต่างๆนั่นเองครับและครั้งนี้ครับผมได้รับเกียรติจากอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีคุณอิกทิศวัฒน์สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
อย่างเมื่อกี้คุณอิกก็ได้เกริ่นไว้แล้วว่า
ครับ
ในสังคมปัจจุบันนี้นะฮะมีความการทำมาหากินเนี่ยค่อนข้างฝืดเคืองเกี่ยวกับเรื่องรายได้ต่างๆ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมที่ชมรายการต่างๆเนี่ย เป็นผู้บริโภคก็มีความ มั่นใจว่าการตั้งน้ำเนี่ยเอาไว้ณตำแหน่งหน้าบ้านเนี่ย สามารถที่จะทำให้เราเกิดผลหรือรายได้ที่ดี เพราะในศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาบอกว่าน้ำก็คือเงินหรือโชคลาภนั่นเอง
ครับ อืม
ก็เลยมีความเข้าใจผิดกันว่า สามารถที่จะตั้งได้
ครับ
ณตำแหน่งตรงหน้าบ้าน เพื่อจะให้บ้านของเราเนี่ยมีเงินมีทองไหลเข้าบ้าน แต่บางครั้งเนี่ยการตั้งไปแล้วมันก็เกิดความเจริญขึ้นก็มี
อืม
แต่บางบ้านตั้งไปแล้วเกิดความเจริญลงก็มี
อื ม
หมายความว่านะฮะในตำแหน่งที่คุณตั้งเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นตัวแทนของโชคลาภหรือหมายถึงการเงินก็จริง
ครับ
ในสมัยก่อนฮวงจุ้ยเขาบอกว่า โบราณเนี่ยเขาบอกว่าหน้าบ้านต้องมีสายน้ำพาดผ่าน
อืม
เราถึงจะทำมาค้าขายถึงจะเกิดความเจริญรุ่งเรือง เพราะอะไรสมัยก่อนจีนโบราณเนี่ยใช้ทางน้ำเป็นการสัญจร
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำการเดินทางก็ลำบาก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเรายึดถือถนนหนทางเนี่ยเป็นหลัก
ครับ อืม
ก็ก็เลยมีการแปรเปลี่ยนกันบ้างนะครับว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นศาสตร์ของประเทศจีนก็จริง แต่มาหลายพันปีมาแล้วนะครับ
ครับ
ความเจริญรุ่งเรืองก็ย่อมก่อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นความเข้าใจของคนเราเนี่ยก็มีความเข้าใจผิดว่าสามารถตั้งได้ แต่นะฮะเราก็ควรระมัดระวังว่าในตำแหน่งต่างๆเนี่ยบ้านแต่ละหลังเนี่ยตำแหน่งที่จะตั้งน้ำอยู่ตำแหน่งหน้าบ้านเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าไม่รู้เราก็อย่าไปทำการตั้ง อย่างนะครับ
ครับ
บางสถานที่อย่างเช่นบริษัทหรือตึกนะครับสูงๆพวกห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆ ที่ท่านเคยเห็นเนี่ย
อืม
ก็มีการใช้น้ำน้ำไม่ได้มีอยู่หลายประเภท
ครับ
อย่างเช่นเขาบอกว่าการที่น้ำเนี่ยนะครับมีการไหลแรงมากจนเกินไป มันพุ่งขึ้นสูงแล้วมันตกลงเร็ว มันก็หมายถึงว่านะครับ โชคลาภการเงินของคุณเนี่ยกำลังจะหลุดลอยออกไปแล้ว
อ๋อ
เพราะความแรงของน้ำเนี่ย
ครับ
นะฮะมันส่งกำลังขึ้นสูงแล้วมันก็ตกลงมา จากท้องฟ้าเนี่ยลงสู่นะครับ สู่แอ่งน้ำเนี่ยอย่างรวดเร็ว
คือขึ้นสูงแหละแล้วก็ตกลงมาอย่างเร็วเลย
ตกลงเร็วนะครับมันหมายถึงว่านะครับ
ครับ
อากัปกิริยาของน้ำเนี่ยต้องนิ่มนวลนะครับค่อยเป็นค่อยไปน้ำที่ดีคือน้ำที่นุ่มนวล
อืม ครับ
แบบธรรมชาติไม่ใช่น้ำแบบว่ากระโชกโฮกฮากนะฮะพุ่งขึ้นสูงแล้วตกลงเร็วเปรียบเสมือนว่าบริษัทแห่งนั้นๆนะฮะเงินทองเนี่ยเข้ามาเร็วแล้วออกไปเร็วเข้าซ้ายออกขวาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ครับ
ถึงได้บอกทุกครั้งว่าเวลาจะมีการกระตุ้นน้ำเนี่ยอย่าให้น้ำเนี่ยมันเกิดแรงกระโชกโฮกฮากมากเกินไปเหมือนอย่างนี้นะครับคุณอิกลองดูภาพสิครับ
อืม ครับ
น้ำตรงนี้นะครับมันเป็นตัวนะครับทำลายหรือบั่นทอนเกี่ยวกับเรื่องการเงินของเจ้าของบ้านเป็นอย่างมากเพราะว่ามันขึ้นแรงแล้วมันตกลงแรง
ครับ
หมายถึงว่าขึ้นเร็วลงเร็วนั่นเองแต่ถ้า
อืม
มันมีการขึ้นแบบว่านุ่มนวลนะครับไม่จำเป็นต้องตั้งสูงขนาดนี้ให้พอสมควร
อืม
ให้มีการเคลื่อนไหวของน้ำแบบช้าๆถึงจะเหมาะสมอันนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ
ครับ
มันอยู่หน้าห้างห้างหนึ่งเนี่ย
ครับ
ยกสูงขึ้นเป็นจังหวะวาตุซี่เลยเหมือนอะไรนะฮะ นักดนตรีที่ตอนนี้กำลังโด่งดังอะไรนะฮะ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้
ใครครับ
เด็กวัยรุ่นกำลังนิยมฮะ
คุณทรายเหรอครับกำนันสไตล์หรือว่าไงครับอาจารย์กำนันสไตล์ครับ
ไม่ ไม่ กำนันสไตล์อะไรนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันเขาทำน้ำเนี่ยเป็นจังหวะนะครับเนี่ยกระโชกโฮกฮากมันก็ทำให้การเงินการทองของห้างนั้นๆเนี่ยนะครับมันมีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนเราก็ไม่ไม่รู้ว่าการเงินของห้างร้านนี้หรือบริษัทแห่งนี้จะดีหรือไม่ดีแต่นะครับมันเป็นอุทาหรณ์ไว้แล้วว่าบริษัทแห่งนี้มันเกิดปัญหาแน่เข้าเร็วออกเร็ว
อืม ครับ
ไม่สามารถจะเก็บ เงินทองได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราสมควรที่จะมีการระมัดระวังว่าอย่าให้นะฮะมีการพุ่งเร็วแต่อย่างนี้ถือว่าเหมาะสมเห็นไหมครับ
อืม คือไม่สูงไม่ต่ำเกินไปใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ คือให้มันอยู่ในระดับพอดิบพอดีเพราะเพราะว่าน้ำเนี่ยนะครับเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันเพราะส่วนประกอบของน้ำก็คือ
ครับ อืม
เอช ทู โอ นะฮะ
อ่ะครับ
เอช ทู โอ ก็คือไฮโดรเจนสองตัวออกซิเจนหนึ่งตัว
ไฮโดรเจน ครับ
คนเราก็ขาดน้ำไม่ได้เพราะว่าในร่างกายของคนเราก็ต้องมีน้ำดังนั้นเนี่ยน้ำมีชีวิตนะครับน้ำไม่ใช่ไม่มีชีวิตดังนั้นคนเราเนี่ยต้องอาศัยน้ำในการบริโภคดื่มกินมันก็ถือว่าเป็นการสร้างพลังให้เราอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ต้องเหมาะสมนะครับต้องพอดิบพอดีนะฮะเนี่ยคือการที่จะทำน้ำเนี่ยนะฮะอย่าให้สูงเกินไปเสร็จแล้วประการหนึ่งเนี่ย
ครับ
น้ำที่มีผลเสียก็คือน้ำตกนะครับไปดูน้ำพุกันแล้วนะครับ
ครับ
ต้องให้มีความสูงอย่างเหมาะสมอย่าให้สูงเกินไปเงินทองท่านจะไหลเร็วเกินไปไปดูน้ำตกอีกอันหนึ่งนะครับน้ำตกนี่
อืม ครับ
ในศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาบอกว่ามีผลเสียเลยครับ มันมีผลเสียอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการที่ เปรียบเสมือน น้ำเนี่ยเปรียบเสมือนเงินทองนะครับเนี่ย
อ๋อ
การที่มันตกเนี่ยนะครับความหมายมันก็บ่งบอกแล้วว่า
เหมือนไหลตกไหลออกไป
มันไหลแล้วตกออกไปเสร็จแล้วการที่คุณทำกำแพงน้ำอยู่หน้าบ้าน
ครับ
มันก็เปรียบเสมือนมีทั้งภูเขาอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีกระแสน้ำการใดก็แล้วแต่ถ้าเราทำเนี่ยกำแพงภูเขาซึ่งเป็นม่านน้ำเนี่ย
ครับ
บดบังอยู่ณตำแหน่งตรงหน้าบ้านหรือหน้าประตู เพื่อต้องการที่จะให้ได้พลังของเงินหรือน้ำเป็นตัวแทนของเงินเนี่ย
อืม
ไหลเข้าสู่บ้านก็จริงแต่บางครั้งมันเปรียบเหมือนดาบสองคมนะฮะเพราะว่าคุณได้สร้างกำแพงภูเขาขึ้นมาแล้ว
อ๋อ ครับ
ให้มีการทำให้น้ำมันตกไหลลงมา ดังนั้นเนี่ยนะครับถึงบอกว่าการที่เรากระตุ้นด้วยน้ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำเป็นกำแพงน้ำนะครับแล้วอาจจะใช้เป็นพวกอุปกรณ์บางอย่างอย่างเช่นโอ่งน้ำล้นก็สามารถทำได้
อืม อืม
นะฮะแต่การใดก็แล้วแต่ถ้าคุณทำกำแพงน้ำหรือทำเป็นน้ำตกหลายๆชั้นเนี่ย
ครับ
บดบังระหว่างนะครับทางเดินของโชคลาภที่มันจะไหลเข้าสู่บ้านของคุณมันก็จะทำให้คุณเกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาแทนที่จะได้เงินแต่กลับจะเสียเงินไปดังนั้นเนี่ยนะครับควรที่จะพินิจพิจารณาให้ถูกต้องและเหมาะสมเป็นดีที่สุดแต่นะครับ
อ๋อ ครับ
แต่การตั้งน้ำเนี่ยเราอาจจะสามารถใช้เป็นประเภทโอ่งน้ำล้นหรือน้ำหินลูกกลิ้งก็สามารถที่จะทำการตั้งก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องนะครับน้ำต้องมโหฬาร
อืม ครับ
ต้องมีมากๆถึงจะมีเงินเยอะๆ
อาจารย์ครับ และอย่างในกรณีอย่างนี้ ในกรณีที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ตั้งแก้ไขฮวงจุ้ยหรืออะไร แต่เพื่อจะตั้งเป็นสวนสาธารณะสวนหย่อมเพื่อความสวยงามของบ้าน
สวยสวยงาม สามารถทำได้แต่
มันจะส่งผลส่งผลอะไรกับเรามากน้อยขนาดไหนครับ
ส่งผลสิครับแต่ถ้ามันไม่ไปอยู่ในตำแหน่งนะครับไม่ไปอยู่ในตำแหน่งการบั่นทอนหรืออยู่ในตำแหน่งลาภวิบัติ
อืม ครับ อืม ครับ
นะฮะมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลเสีย
อ๋อ
หรืออยู่ในตำแหน่งลาภเสื่อม
ครับ
ในบทบาทของวิชาดาวเหินนะครับทีนี้บังเอิญเนี่ยถ้าเกิดคุณไปตั้งเพื่อความสวยงาม
อืม ครับ
แล้วไปอยู่ในตำแหน่งดาวราบวิบัติหรือดาวราบเสื่อมนะครับลาภวิบัติมันก็บอกอยู่แล้วเป็นการกระตุ้นให้ลาภมันวิบัติไป
โอ้โฮ ครับ ว่าวิบัติ อา ครับ
คุณได้มาเนี่ยหนึ่งแสนบาทคุณก็ต้องอาจจะเสียไปหมดถึงหนึ่งแสนบาท
อืม หรืออาจจะมากกว่านั้น <chuckles> ครับ
นะครับหรือมากกว่านั้นเพราะความหมายมันก็บ่งบอกไว้แล้วถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งนะครับของวิชาดาวเหินในตำแหน่งดาวราบปัจจุบัน
ครับ อืม
ซึ่งเป็นหมายเลขแปดคือยุคใดก็ใช้เลขนั้นเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์นะฮะตั้งให้ถูกต้อง ตรงตำแหน่งดาวเลขแปด
ครับ
นะฮะเป็นการช่วยนะครับเสริมพลังชีวิตเกี่ยวเรื่องการเงินเป็นการช่วยทำให้ มีการพักผ่อนเกี่ยวกับเรื่องพลังกระแสของน้ำนะครับกับคนในบ้านได้เป็นอย่างดีเพราะว่าน้ำเปรียบเสมือนเงินทอง
ครับ ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณคิดอยากจะตั้งควรที่จะให้อุปกรณ์อย่างที่วันนี้นำมาเสนอให้ท่านดูว่าโอ่งน้ำล้นเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรน้ำหินลูกกลิ้งเป็นอย่างไรนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นน้ำตกเช่นเดียวกันบางคนไม่รู้นะครับเอามาตั้งไว้ตรงหน้าประตูเลย
อืม ครับ
เหมือนอย่างในต่างประเทศก็บอกนะครับน้ำตกหกชั้นแปดชั้นสิบสองชั้นอย่างเงี้ย
ครับ
การที่ท่านทำสูงๆแล้วมาบดบังอยู่หน้าบ้านถือว่านะครับเขาบอกว่าเป็นการปิดกั้นพลังลมนะครับน้ำกับลมมันก็ต้องมาคู่กัน แต่การที่ท่านตั้งเตี้ยๆแล้วมีโอ่งสักใบหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาไว้อยู่ในกึ่งกลางของอ่างน้ำใบนี้ก็ถือว่าถูกต้องและเหมาะสมจะดีเสียกว่านะครับอย่างเช่นรูปต่อไปเนี่ยให้ท่านไปติดตามชมว่านะฮะโอ่งน้ำล้นเนี่ยบางคนก็ไม่มีความเข้าใจว่าหน้าตาของโอ่งน้ำล้นหน้าตาจะเป็นเช่นไรแต่นี่เขาเรียกว่าน้ำตกนะครับน้ำตกกี่ชั้นก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยมันก็บ่งบอกความหมายอันนี้ก็เช่นเดียวกันบางคนทำม่านน้ำ
ครับ
นะแล้วก็มีกำแพงอีก
อืม
เป็นการบดบังแทนที่จะให้หน้าบ้านเราเนี่ยโล่งๆโปร่งๆนะครับแล้วมีโอ่งน้ำอยู่ตรงกึ่งกลางของบ่อน้ำก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ควรที่จะทำเป็นแท่นศิลาหรือว่าทำเป็นกำแพงมันก็เปรียบเสมือนคุณมีภูเขาอยู่ตรงหน้าประตูบ้านของคุณนั่นเอง
ครับ
นะครับแล้วมันจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองงอกงามได้ยังไง
อืม
ไปดูภาพต่อไปนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันอันนี้คือกำแพงน้ำ บางคนนะครับบ้านหลังใหญ่เป็นคฤหาสน์ก็อยากจะมีหน้าบ้านเนี่ยนะครับ เหมือนกับการแคนยอนชนิดหนึ่ง
อ่าเป็น
นะฮะเสร็จแล้วก็ทำกำแพงน้ำเนี่ยอยู่ตรงฝั่งหน้าบ้าน
ครับ อืม
เสร็จแล้วหน้าบ้านก็มีน้ำใสๆไอ้อย่างนี้นะครับถือว่าเป็นการบดบังเกี่ยวกับเรื่องพลังงานหรือโชคลาภโดยตรงเพราะว่าการทำน้ำตกนะฮะเนี่ยให้มันตกลงมาความหมายมันก็ถือว่านะครับมันไม่ได้เจริญขึ้นมันมีแต่ตกต่ำถดถอยลงไปอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
ไปดูภาพต่อไปนะครับ ยิ่งอันนี้นะครับ
อ่า
ลักษณะรูปทรงคุณอิกลองดูครับมันเป็นรูปอะไร
ครับ
แหลมแหลมเห็นไหมข้างล่างเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณตั้งไว้หน้าบ้านเนี่ยนะครับ
ทิ่มแทง
น้ำตกสามชั้นเนี่ยมันพุ่งเข้าบ้านคุณเนี่ยมันกลับกลายเป็นพลังงานกระแสซาชี่
ครับ
ชี่ที่เลวร้ายเนี่ยนะแทนที่จะได้ลาภมันกลับพิฆาตบ้านของคุณอีกต่างหากดังนั้นรูปทรงของนะครับน้ำต่างๆเนี่ยน้ำพุน้ำล้นหรือว่าน้ำตกอย่างเงี้ยอันนี้น้ำตกน้ำตกสองชั้น
ครับ
นะฮะเนี่ยรูปทรงไม่เหมาะสมเลยนะฮะเป็นการพิฆาตบ้านเราเข้าไปอีกนะฮะเนี่ย
อืม ยิ่งแหลมๆด้วยนะครับทิ่มทิ่มแทง
ก็ควรที่จะดูนะฮะมุมแหลมนี่ก็คือเป็นพลังงานของธาตุไฟ
ทิ่มแทงอยู่นะที่อาจารย์บอก ครับ
นะฮะมันจะพุ่งไปทุกจุดที่มันเข้าไปหาอย่างเช่นโดนประตูมันก็พิฆาตกับประตูของคุณ
ครับ อืม
นะฮะทำให้รับการบั่นทอนไม่ใช่เป็นการเสริมเกี่ยวเรื่องการเงินนะครับเนี่ยไปดูภาพต่อไปนะครับไอ้อย่างนี้สิครับ
อ่า
นะฮะโอ่งน้ำล้นนะครับมีน้ำหินลูกกลิ้งด้วยตั้งเตี้ยๆอยู่ในตำแหน่งนะครับตำแหน่งทิศทางที่ตั้งน้ำได้หรือบทบาทของวิชาดาวเหินหรือดาวเก้ายุคในตำแหน่งดาวเลขแปดของสายน้ำหรือดาวแปดโชคลาภนะครับ
ครับ
มันจะเป็นการกระตุ้นเกี่ยวเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับของโชคลาภที่ดี
ครับ
หรืออยู่ในตำแหน่งนะฮะในหลักของแปดทิศแปดปฏิกิริยาเขาบอกว่าอยู่ในตำแหน่งของผีสิง
อืม
ผีสิงเนี่ยตั้งน้ำดีแปดทิศแปดปฏิกิริยาเป็นบทบาทหนึ่งของวิชาฮวงจุ้ยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าคุณสามารถที่จะรู้ว่าตำแหน่งไหนสมควรที่จะมีการกระตุ้นเพื่อให้เกิดเงินหรือโชคลาภเหมาะสมที่สุดในการที่จะตั้งในตำแหน่งที่ตั้งน้ำได้ในตำแหน่งนะครับผีสิง
ครับ
หรือตำแหน่งดาวลาภในยุคที่แปดหรือดาวโชคลาภหมายเลขแปด
ครับ อืม
ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ
อ๋อ ครับ
ไปดูภาพต่อไปนะครับ อันนี้สวยงามไหมครับ
สวยครับ
เตี้ยๆนะครับเล็กๆและน้ำเนี่ยนะครับให้มันมีการไหลเนี่ยล้นโอ่งออกมาอย่างเงี้ยสวยไม่จำเป็นจะต้องไปทำใหญ่โตโมโหลานทำเป็นน้ำตกหกชั้นหรือน้ำพุซึ่งวิ่งสูงขึ้นฟ้าตกกระแทกลงมายังพื้นเนี่ยมันเจ็บนะครับแต่อย่างเงี้ยมันนุ่มนวลนะฮะมันบ่งบอกถึงนะเกี่ยวกับโชคลาภกำลังจะมาเยือน
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยการที่เราตั้งเนี่ย ไม่ต้องใหญ่มากก็เปรียบเสมือนถ้าคนเราเนี่ย ถ้าป่วยเรากินยาเม็ดเล็กเราก็ยังสามารถหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ไม่ใช่ว่าคนเราป่วยต้องกินยาเม็ดโตๆเท่ากับร่างกายของมนุษย์
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะมีความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของพลังงานฮวงจุ้ยไว้บ้างไม่ใช่ว่าเราบริโภคนะครับ
ครับ
บริโภคสื่อต่างๆเนี่ย เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับถึงบอกว่าจะเจริญได้เนี่ยนะครับต้องใช้สตินะฮะ
อืม
ในการพิจารณาควบคุมกับปัญญาของคนเรา ดังนั้นเนี่ยนะครับการทำหากินของคนเราถือว่าสำคัญถึงบอกว่า สุภาษิตของไทยเขาบอกว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาดังนั้นเนี่ยนะครับเราควรที่จะมีการขยันขันแข็งแล้วก็ปรับแต่งฮวงจุ้ยบ้านของเรานะครับว่าตำแหน่งเนี่ยตรงไหนสมควรที่จะมีการกระตุ้นตั้งน้ำได้ถ้าไม่รู้ก็ติดตามชมรายการ
ครับ ถูกต้อง ครับ อืม
วิชาฮวงจุ้ยดาวเหินหรือว่าฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคของอาจารย์มงคล
ครับ
ซึ่งจะมีเสนอ สองสาม ช่องนะครับวันเสาร์ก็ช่องนี้และวันจันทร์ก็ช่องไทยจีน ที ซี ซี ที วี หรือวันอังคารก็ช่องไทยวิชั่นนะครับและท่านก็จะเป็นผู้ที่จะรู้ในการที่จะตั้งน้ำหรือเกี่ยวกับการที่จะได้เงินไหลเข้ามาภายในบ้านและตอนนี้นะครับเราก็ต้องพักเบรกและในเบรกต่อไป
อืม ครับ ครับ มีบ้านตัวอย่างไหมครับอาจารย์หรือไง
สัปดาห์ก่อนอาจารย์บอกว่าเดินทางไปที่จังหวัดพิจิตรนะครับแต่ไปดูบ้านหลังนี้มันเป็นอาคารพาณิชย์
อ๋อ ครับ
มันมีลักษณะบ้านเนี่ยนะครับเฉียงเอียงกันไปหมดไม่มีด้านไหนเท่ากันเลย
ครับ อ่ะต้องคอยดูกันเลยนะ
นะครับเดี๋ยวยังไง ไปดูกันในเบรกต่อไปแล้วกันนะครับ
ได้ครับ คุณผู้ชมครับ เรียกว่าวันนี้นะครับ เบรกแรกของรายการของเราขอพูดถึงเรื่องราวการตั้งน้ำและองค์ประกอบหลักต่างๆนะครับ เรียกว่าอย่างน้อยเราก็รู้ว่าน้ำเปรียบเสมือนเงินนั่นเองครับ แต่ก่อนจะปิดเบรกครับ ขอโฆษณาประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ คุณผู้ชม เปิดอบรมวิชาโหราศาสตร์หลายสาขาทุกวันเสาร์ถึงอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ แปด และวันอาทิตย์ที่ เก้า ธันวาคมนะครับ ที่โรงเรียนวัดใหม่อมตะรสบางขุนพรหมนะครับ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า ห้า หก สี่ เก้า พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการครับ